Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd lie to me.
Send me your location, let's focus on communicating, 'cause I just need the time and place to come through.
You were the shadow to my light. Did you feel us?
สวัสดีครับ นักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ผมอาจารย์วรพันธ์ แก้วพิทยาภรณ์นะครับ รองคณบดีฝ่ายกิจการทั่วไปนะครับ ต้องขอกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านอย่างเป็นทางการนะครับ ในเทอมนี้ กิจกรรมต่างๆ ก็คงจะ drop ๆลงไปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ คงจัดกิจกรรมกัน ที่มีคนมารวมกลุ่มกัน แทบจะไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ ก็จะพยายามมีกิจกรรมที่เรามาสร้างความสัมพันธ์กัน ในในรูปแบบออนไลน์นะครับ ก็คอยติดตามทางทางไลน์ นะครับ ที่เรานัดกันในกลุ่มไลน์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงดลบันดาลให้พวกคุณนะครับ ทุกๆคนนะครับ ประสบแต่ความ สุขความสำเร็จนะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ ขอให้ เรียนให้จบนะ ถึงฝั่งถึงวันรับปริญญากันทุกคนนะครับ ในเวลาที่อย่าได้ ตกหล่นไปในช่วงกะ ระยะทางในการเดินทางนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ ผมดรสุวัฒน์กิจเจริญวัฒน์นะครับ อาจารย์ประจำสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เปิดเทอมมาได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ โดยเรามีการเรียนแบบออนไลน์เต็มรูปแบบ เนื่องจากสถานการณ์โควิด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน โดยปลอดภัยและได้มีโอกาสมาเรียนแบบออนไซต์โดยเร็ว ผมหวังว่านักศึกษาทุกคนจะตั้งใจศึกษาในทุกวิชาทั้งเทอมหนึ่งและเทอมสอง เพื่อให้ผ่านไปขึ้นในชั้นปีที่สองโดยมีผลการเรียนที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมมีแนวทางการวิเคราะห์คำนวณและประมวลผล ซึ่งมีความยากอยู่พอสมควร ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับ หวังว่าเราคงได้พบกันเร็วๆนี้ และยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะสวัสดีนักศึกษาใหม่ประจำปี สองห้าหกสี่ ทุกคน ผมนายเอกชัยลาภพิสา เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ประจำห้องปฏิบัติการ สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ ขอแสดงความยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัววิศวกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพของเรา นะ ผมก็มี ข้อคิด ฝากให้กับนักศึกษาใหม่ทุกคนนำไปใช้ นะหัวใจของนักปราชญ์ สุจิปุริ สี่คำนี้เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วและทำเป็นประจำแล้ว ฟัง ฟังอย่างไร มารยาทในการฟัง คิด ทบทวน หากสงสัยก็ถามด้วยความมั่นใจ และสุดท้าย อย่าเก็บความคิด ไว้ในหัว จงบันทึก จด เพื่อนำกลับมาทบทวน ทุกครั้งนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ และเรากลับมาพบกัน ในภาคปฏิบัติ เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ขอต้อนรับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะ พี่ชื่อนางสาวปสุดาเชื้อทอง เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ในนามของนายกสโมสรคณะวิศวกรรมศาสตร์ ขอกล่าวต้อนรับน้องๆ นักศึกษาใหม่ทุกคนที่มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาในสถาบันแห่งนี้ และขอให้น้องๆได้ภูมิใจที่ได้เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ พี่เชื่อมั่นว่าสถาบันแห่งนี้ สามารถ ให้ความรู้ความเข้าใจ ในด้านการศึกษาความสามารถส่งเสริมประสบการณ์ให้กับน้องๆได้เป็นอย่างดี สุดท้ายนี้พี่ขออวยพรให้น้องๆนักศึกษาใหม่ทุกคนประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาสังคม และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และขอให้น้องๆทุกคนเกื้อกูลกันอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อจิระศรีสุข คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ชั้นปีที่สาม ดำรงตำแหน่งอุปนายกคนที่หนึ่ง ของสโมสรนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นผมยินดีต้อนรับน้องๆปีหนึ่งทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ผมเชื่อว่า ขึ้นชื่อว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ มันต้องมีความยาก ต้องมีความเหนื่อยอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ตามที่น้องๆหลายๆคนอาจจะทราบมาบ้าง และสำหรับตัวพี่เอง พี่ก็ท้อ พี่ก็เหนื่อย แต่พี่ก็ต้องสู้เพื่อความฝันของพี่เอง ดังนั้นน้องๆทุกคน เมื่อได้เข้ามาเรียนแล้ววันไหนที่น้องท้อ พี่อยากให้น้องนึกถึงความฝันของน้องที่น้องตั้งใจ ที่จะเข้ามาเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์ ให้น้องสู้ อดทน ขยัน ในฐานะที่พี่อยู่สโมสรนักศึกษา ถ้าพี่ช่วยอะไรน้องได้ พี่จะพยายามหาโครงการหากิจกรรมดีๆ มาให้น้องๆได้ทำ เพื่ออาจจะผ่อนคลายความเครียดหรือช่วยในการเรียนกับของน้องได้ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีน้องๆชาวคณะวิศวกรรมศาสตร์ทุกคนนะครับพี่เป็นตัวแทนมาจากสาขาอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมนะครับผมก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆปีหนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเข้าสู่รั้วของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับก็เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้เราไม่สามารถมาเรียนที่มอได้เราก็ต้องทำการเรียนออนไลน์ไปก่อนนะครับจนกว่าอะไรจะพร้อมทุกอย่างแล้วเราจะได้มาเจอกันนะครับก็ขอให้น้องๆนะครับอยู่บ้านดูแลสุขภาพตัวเองร่างกายให้แข็งแรงนะครับผมก็หวังว่าเราคงจะเจอกันในเร็วๆนี้นะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พี่ชื่อพาว อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาอุตสาหการ ชั้นปีที่สาม ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รั้วคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะคะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ในการเรียนการสอนตลอด สี่ ปี ในรั้วมหาลัยของเรานะคะ ช่วงนี้ทางมหาลัยได้จัดการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์อยู่ โควิดดีขึ้นเมื่อไหร่เจอกันที่มหาลัยนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ นักศึกษาใหม่ที่น่ารักทุกคน พี่ชื่อนายกิติศักดิ์ตู้บางช้าง คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมสำรวจ ชั้นปีที่สาม ตำแหน่งประธานกีฬา ก่อนอื่นเลย พี่ต้องกล่าวขอแสดงความยินดี และยินดีต้อนรับน้องๆ เข้าสู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ นะครับผม ที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัว ถ้าน้องๆมีปัญหาหรือต้องการปรึกษาสามารถสอบถามพี่ หรือสโมสรนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย หรือกิจกรรมต่างๆ พี่ๆยินดีที่จะให้คำปรึกษาน้องอย่างเต็มที่ครับ ขอให้น้องๆปีหนึ่งทุกคนสนุกและมีความสุขกับการอยู่ที่นี่นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวนันทิสาคำเบ้าเมือง ชื่อเล่นชื่อแพรนะคะ พี่ในนามของสโมสรนักศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์ ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่น้องๆได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ เป็นรุ่นน้องของพี่และเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ในคณะและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพของเราค่ะ พี่ๆพร้อมที่จะให้คำปรึกษาและช่วยเหลือน้องๆในทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องราวในห้องเรียน หรือไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวเข้ากับมหาวิทยาลัย ถือว่าเป็นบันไดก้าวแรกในการเจริญเติบโตสู่สังคมที่กว้างขึ้น พี่พร้อมที่จะ เปิดรับน้องๆเข้าสู่คณะของเราค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องๆปีหนึ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทุกๆคนเลย ที่เป็นตัวแทนของสาขาวิศวกรรมเคมีนะครับ พี่ก็ยินดีเป็นอย่างมากที่ เราจะได้มาอยู่ในรั้ววิศวกรรมศาสตร์ของเรา ก็ ช่วงนี้มันเป็นโควิดเนาะแล้วก็เรียนออนไลน์อีกทำให้เราเจอตัวจริงไม่ได้ มันน่าเสียดายตรงนี้เนาะแล้วก็แบบว่า อยากให้น้องๆแบบ ตั้งใจเรียนที่สิ่งที่สำคัญเลย น้องๆต้องดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองให้มากๆมากๆนะครับ ป้องกันไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ขอให้น้องดูแลสุขภาพตัวเองระมัดระวังตัวด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีน้องๆปีหนึ่งทุกคนนะคะ พี่ชื่อสุดารัตน์คาบแก้วค่ะ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาการผลิตความแม่นยำสูงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆปีหนึ่งทุกคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะ พี่เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ จะให้ความรู้ ความอบอุ่น ความผูกพัน และประสบการณ์ต่างๆ ให้กับน้องๆเป็นอย่างดีค่ะ และถ้าน้องๆคนไหนนะคะ เจอพี่ในมหาลัย ก็สามารถมาทักทายหรือมาขอคำปรึกษากับพี่ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่ก็ขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จอย่างที่น้องตั้งใจหวังไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อ่า พี่ชื่อประภาวินกุศลศิลวุฒินะ ชื่อเล่นชื่อฟิล์ม อ่า มาจากสาขาวิศวกรรมศาสตร์ ระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ ก่อนอื่นเลยเกริ่นก่อนเลยว่า ปีนี้ของปี หกสี่ ไม่ใช่ของปี หกสี่อย่างเดียวหรอก ปีที่ผ่านๆมาด้วย ติดโควิดกันมาเยอะ บางทีก็อาจจะไม่ได้ไปมอ อย่าง อย่างปีเนี้ย อย่างเปิดที่เปิดเทอมรอบเนี้ยเลยคือไม่ได้ไปมอเลย เพราะว่าติดโควิด ก็อด อดเสีย อดเสียดายไม่ได้ที่จะไม่ได้เจอน้องๆ ที่จะไม่ทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆ ในส่วนของเนื้อหา part เนื้อหา ในส่วนของเนื้อหานะ สำหรับน้องๆที่จบจากสายช่าง สายอาชีวะ สายเทคนิคมา อ่า น้องๆอาจจะได้เปรียบในช่วงหลังๆ แต่ช่วงแรกๆอาจจะยากสำหรับน้องๆนิดนึง เพราะว่าช่วงแรกๆจะเป็นช่วงที่ ปรับพื้นฐานเข้าสู่วิศวกรรม วิศวกรรมศาสตร์ ด้วยวิชาเรียนด้วยแคลฟิสิกส์ ประมาณนี้ ขึ้นอยู่กับแต่ละสาขาวิชานะว่าแต่ละสาขาจะให้เรียนแคลกี่ตัว ฟิสิกส์กี่ตัว แต่ส่วนใหญ่โดย basic อยู่ที่สองแคลสองตัว สามตัว ฟิสิกส์สองตัวประมาณนั้น อ่า แล้วก็ สำหรับน้องที่จบ สาย เอ่อ มัธยมมาน้องอาจจะโชคดี ไม่ใช่โชคดีสิ น้องอาจจะเรียนรู้เรื่องและง่ายๆสำหรับน้องในช่วงแรกๆนะ ในช่วงปีแรกๆ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่น้องรู้มาตลอด สามปีหรือเรียนมาตลอด สามปีที่ผ่านมาช่วงมัธยมปลายอ่ะ แต่พอขึ้นในตัวสาขาตัวในสาขาแล้วอ่ะ อาจจะยากนิดนึง เพราะว่ามันส่วนใหญ่จะเน้นวิชาปฏิบัตินะครับ แล้วก็เป็น วิชาปฏิบัติแล้วก็ นั่นแหละอาจจะยากนิดนึง แต่ก็พอได้อยู่นะ ลองให้เพื่อนๆช่วยสอนกันดู ไม่ยากไม่ยาก เรียนได้เรียนได้ น้องๆเก่งอยู่แล้วพี่เชื่อ อ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ไปละ บ๊ายบาย
มหาวิทยาลัยต่างๆกำลังจะเปิดภาคการศึกษาใหม่แล้วนะคะ ขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่ทันหายดีค่ะทำให้หลายแห่งตัดสินใจประกาศว่ายังไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนได้ตามปกติ เกิดเป็นกระแสการตั้งคำถามจากนิสิตนักศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ ว่าในเมื่อไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติแล้วทำไมพวกเขายังต้องจ่ายค่าเทอมเท่าเดิม
จากข้อมูลอีกชุดหนึ่งจากผู้เชี่ยวชาญของอังกฤษเนี่ยที่บอกว่าเรายังคงต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตกับโควิดต่อไป
ค่ะ
คือเรากำลังรอให้วัคซีนเนี่ยฉีดให้เยอะที่สุดทั่วโลกใบนี้แล้วคาดการณ์กันว่าเรายังคงต้องใช้ชีวิตกับโควิดต่อไปอีกสองปีนะครับโอ้ฟังตัวเลขแล้วโอ้ลมจับ
ค่ะ
ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้นะคะเพิ่มขึ้นมา ห้าพันสี่ร้อยหก คน ดันให้ประเทศไทยนะคะมารั้งอันดับที่ เจ็ดสิบหก ของโลกค่ะ ขณะเดียวกันกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ออกมาเตือนเลยนะคะว่าในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าโควิดสายพันธุ์เดลต้าหรือที่พบครั้งแรกที่อินเดียจะเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในประเทศไทยและมันสามารถที่จะ
นะครับไปที่เรื่องของการทะลักของประชาชนของประชากรที่ออกจากกรุงเทพซึ่งตอนนี้ก็มีความกังวลครับว่าจะเดินทางไปยังหลากหลายพื้นที่แล้วก็กังวลว่าจะมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยทำให้ตอนนี้หลายจังหวัดก็เตรียมพร้อมรับมือครับโดยหลังจากพบว่า
เชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่กันก่อน วันนี้ยังคงพุ่งทะยานสูงอยู่นะฮะ อยู่ที่ สี่พันหกร้อยหกสิบสอง ราย ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศเนี่ย สี่พันหกร้อยห้าสิบสอง ราย ลบออกไป สิบ สิบ นี่คือมาจากเรือนจำและที่ต้องกักนะฮะ